เวลากลับไปได้จริง ๆ สัก 10 กว่าปีก่อน แล้วเราตัดสินใจซื้อหุ้นสักตัวในราคา IPO จากนั้นก็ปิดจอแล้วลืมมันไปเลย ไม่ขายไม่ซื้อเพิ่ม ทิ้งไว้ให้มันเป็นสมบัติในตู้เซฟของเรา ผลลัพธ์สุดท้ายมันจะออกมาหน้าตายังไง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปย้อนรอยดูเคสที่น่าสนใจมากๆนะครับ นั่นคือหุ้น ICHI หรืออิชิตันครับ เราจะลองสมมุติว่าใช้เงินแค่ 1,000 บาท ย้ำนะครับว่าแค่พันเดียวเท่านั้น ลงทุนยาวตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้าตลาดในปี 2557 มาดูกันครับว่าการเดินทาง 11 ปีของเงินก้อนนี้ มันจะสอนบทเรียนอะไรเราบ้าง ย้อนกลับไปช่วงปี 2557 โอ้โห บรรยากาศตอนนั้นต้องบอกว่าหุ้น ICHI เนี่ยหล่อเรียกได้จริง ๆ ครับ ใครๆ ก็จับตามองชายที่ชื่อตัน เพราะเขาเพิ่งออกมาสร้างอาณาจักรใหม่ ทุกคนอยากรู้ว่าเจ้าพ่อชาเขียวคนนี้จะทำได้เหมือนเดิมไหม ราคา IPO ตอนนั้นประกาศออกมาที่ 13 บาทครับ เชื่อไหมครับว่าวันแรกที่เปิดตัว ราคาพุ่งไปปิดที่ 16 บาทกว่าๆ หรือบวกเพิ่มไปตั้ง 24%เลยนะ ในขณะที่ตลาดหุ้นวันนั้นเหงามาก แต่มันมีเกร็ดที่ผมว่าคลาสสิกที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์หุ้นไทยเลยแหละครับ อ๋อจำกันได้ไหมครับ ปรากฏการณ์หอบฝามาหาหุ้น กติกานี่อย่างล้ำเลยครับ ใครเอาฝาอิชิตันที่มีรหัสชิงโชคมาแสดง 250 ท่านแรกจะได้รับสิทธิ์จองซื้อหุ้น IPO ทันที คนไปกางเต็นท์นอนรอหน้าตึกตั้งแต่ข้ามคืน บางคนหอบลูกหอบหลาน หิ้วถุงใส่ฝามาเป็นกองๆ อารมณ์ตอนนั้นเหมือนคนไปต่อคิวซื้อ iPhone รุ่นใหม่ หรือรอซื้อตั๋วคอนเสิร์ตศิลปินระดับโลกเลยครับ คำถามคือทำไมคุณตันทำแบบนั้น ในมุมการตลาดนี่คือการยิงปืนนัดเดียวได้นก 3 ตัวครับ 1. คือได้ข่าว PR ฟรีๆ 2. คือได้ความรักจากลูกค้า และ 3 คือเขาสื่อสารชัดเจนเลยว่านี่คือหุ้นของประชาชน ไม่ใช่หุ้นของเจ้าสัวหรือกองทุนใหญ่ ๆ เท่านั้น แต่อย่างที่เขาว่ากันแหละครับ เส้นทางหุ้นมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หลังจากที่เคยรุ่งโรจน์จนราคาไปแตะ 20 กว่าบาท ICHI ก็ต้องเจอกับมรสุมลูกใหญ่ที่สุด ภาพจำที่คนส่วนใหญ่จำได้คือ ราคาหุ้นมันดิ่งลงไปลึกจนใจหายครับ จุดต่ำสุดหรือ all time low เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปี 62 ราคาลงไปแตะที่2บาท 90 ลองนึกดูนะครับ จาก 13 บาทเหลือไม่ถึง 3 บาท ถ้าเป็นเราถืออยู่เราจะรู้สึกยังไง ตอนนั้นมันมีทั้งภาษีน้ำตาลที่รัฐบาลเก็บเพิ่ม มีทั้งกระแสคนรักสุขภาพไม่กินหวาน แถมยังมาเจอวิกฤตโควิดซ้ำเข้าไปอีก ห้างปิด ร้านสะดวกซื้อจำกัดเวลา จนคนมองว่า ICHI อาจจะกลายเป็นธุรกิจขาลงไปแล้ว แต่ความเจ๋งคือคุณตันเขาไม่ยอมแพ้ครับ เขาแก้เกมด้วยการออกเครื่องดื่ม 0% Sugar ทำน้ำด่าง คุมต้นทุนจนกำไรกลับมาได้ ใครที่ใจแข็งซื้อหรือถือไว้ตอนราคา 3 บาทในวันนั้น วันนี้คือยิ้มกว้างเลยแหละครับ เอาล่ะ กลับมาที่ตัวเลข 1,000 บาทของเรากันครับ ถ้าเราเอาเงิน 1,000 บาทไปซื้อหุ้น ICHI ที่ราคา IPO 13 บาท เราจะได้หุ้นมาทั้งหมด 76 หุ้น อาจจะมีเศษเงินเหลือเล็กน้อยนะครับ ผ่านไป 11 ปี มาดูความมหัศจรรย์ของมันครับ ข้อแรก เงินต้น แม้ราคาหุ้นวันนี้จะวนกลับมาอยู่แถวแถวๆราคาจองที่ 13 บาท ดูเหมือนเงินต้นเราจะไม่โตไปไหนเลยใช่ไหมครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไป มาดูข้อที่ 2 ครับ เงินปันผล ตั้งแต่ปี 57 ถึงปี 68 หุ้น 76 หุ้นนี้จะทยอยจ่ายเงินเข้ากระเป๋าเรามาเรื่อยๆ ครับ รวมทั้งหมดคือ 497.8 บาทครับ นะครับ เห็นอะไรไหมครับ เงิน 1,000 บาทให้ผลตอบแทนกลับมาเกือบครึ่งหนึ่งของเงินต้นแล้ว โดยที่เราไม่ต้องขยับตัวทำอะไรเลย นี่คือผลลัพธ์ของความอดทน และการเลือกบริษัทที่มีกำไรมาปันผลให้เราตลอดทางครับ บทเรียนจาก ICHI ครั้งนี้สอนเราว่าราคาหุ้นในกระดานมันจะขึ้นหรือลงมันก็เรื่องของตลาดครับ แต่สิ่งสำคัญคือหัวใจของธุรกิจว่าเขายังไปต่อได้ไหม ถ้าเราเชื่อใจถูกคน และบริษัทเขาส่งต่อกำไรมาให้เราในรูปของปันผล เวลาจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในการลงทุนครับ แล้วคุณล่ะครับ มีหุ้นตัวไหนที่ถือมานานจนจำไม่ได้ไหม ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ เพื่อผมจะได้เอาเรื่องนั้นมาเล่าให้ฟังกันต่อ สำหรับวันนี้หวังว่าเรื่องของ ICHI จะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพการลงทุนระยะยาวชัดขึ้นนะครับ ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ